สวัสดีทุกท่านนะ วันนี้ขอมาเป็นการส่วนตัวหน่อย ผมก็มาร้านนี้บ่อยแหละ แต่วันนี้ผมจะมา present ในฐานะที่ผมแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมว่าเป็นภูมิแพ้ขั้นรุนแรง เวลาผมเข้าไปห้องแอร์ร้านกาแฟบางร้านเนี่ย ผมจะจาม แล้วก็จามหนักมาก จนบางทีผมต้องหยุดทำรายการไปเลย แต่มีร้านหนึ่งที่พิเศษมากในเมืองพระประแดงเรา ที่ผมเข้าไปใช้บริการ แล้วผมไม่จามกลับรู้สึกสะอาดและสดชื่นเลย วันนี้ขอนำเสนอส่วนตัวนะครับ กับร้าน <laughs> Coffee Rew นะ แยกแปดหกเนี่ยเลาะทางเนี่ย สะพานภูมิพลมาเลย จอดเลย อันนี้ของคุณพ่อเต้ย ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระโคตรอร่อยนะ แต่วันนี้มา present ชอบส่วนตัวจริงกับ Coffee Rew นะฮะ ส่วนที่อยู่ในมือผมนะ อัญชันน้ำผึ้งมะนาว ห้าสิบห้า บาท อร่อยอร่อย อร่อยมากไปวันนี้เข้าไปดูบรรยากาศภายนอกกับภายในร้านกันเลยตามผมมา เออ นะ อันนี้ใครชอบเย็นๆเข้าข้างใน ใครชอบแบบ outdoor บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ natural นั่งข้างนอกตาม CHANAVEE มาเลยนะ ว่างตรงไหนนั่งตรงนั้นนะไม่ใช่ปัญหา ชากาแฟเครื่องดื่ม สารพัดของขนมขบเคี้ยวเพียบนะ เออ คือมันเป็น ความรู้สึกพิเศษจริงๆ ผมตกใจนะตอนมาครั้งแรกอ่ะ ผมถอดแมสเฮ้ยทำไมกลิ่นมันคลีนมันสะอาดอย่างนี้ เออมันสะอาดจริงๆ แล้วก็ท้ายผมรู้สึกว่า ถ้าผมไม่มีคิวไปทำรายการต่อผมนั่งยาวร้านเนี่ยนะ แล้วทีนี้พอเราเข้าไปในร้าน เฮ้ยทำไมคนเขานั่งเยอะกันจังเลย ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคนรู้จักหรือลูกค้าที่มาใช้บริการบ่อยๆ นั่งคุยสภากาแฟกันอะไรโอ้โหแล้วกลิ่นมันสะอาดมาก อันนี้ขอนำเสนอจริงๆนะส่วนรายละเอียดเดี๋ยวตอนท้ายไปหาพี่เจียมเจ้าของร้านกันนะเออ เนี่ยอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของ Coffee Rew เอออันนี้ขอนำเสนอเลย ส่วนเครื่องดื่มก็มีมากมายท่านเข้าไปเลือกเลยนะครับ ก็มีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ส่วนใครที่เอดออกจากบ้านฝนตกแดดออก สั่งผ่านแอปได้เลยแอปอะไรบ้าง เดี๋ยวไปถามพี่เจียมกันนะ ส่วนใหญ่พี่เจียมกับพี่อมพรเขาจะอยู่ประจำร้านนะวันหยุดก็อาจจะเจอน้องริวด้วยนั่นเอง <laughs> จุดพักสำหรับคนที่นะสูบบุหรี่ก็ด้านนอกได้เลยนะครับ ก็มีที่เขี่ยบุหรี่ให้คือตามตามกฎหมายเรามันก็ต้องแยกเป็นสัดส่วนใช่ไหม Coffee Rew เราก็มีเช่นกันนะด้านนอกท่านบางคนสูบบุหรี่ไม่สูบบุหรี่ไงแยกกันเลยก็ถือว่าโอเคนะ บรรยากาศสวยผมบอกเลยสวย สบายสบายเซลฟี่ได้เลยนั่งสือนั่งหาแนวรถแนวพระมีหมดนะอ่ะทีนี้ต่อไปเราเข้าไปข้างภายในร้านกันนะว่าห้องแอร์จะสะอาดและเย็นแค่ไหนตามผมมานะ วันนี้มาส่วนตัวบอกเลย <laughs> ชอบ ฮะ ป้ายเขาบอกดึงนะอย่าผลักนะเดี๋ยวไปชนชาวบ้านเขา <laughs> สวัสดีพี่เจมส์ครับสวัสดีคุณพ่อสวัสดีท่านครับผมขออนุญาตติดไมค์ให้พี่เจมส์ก่อน อ๋อพี่อมพรทำกาแฟอยู่ข้างในอ่ะไม่เป็นไร
ฮะ
นี่คือบรรยากาศภายในร้านนะผมขออนุญาตถอดแมสเลยแล้วกัน โอ้โห ผมชอบกลิ่นนี้
ฮะ
วันนี้ถึงมาเป็นการส่วนตัวผมมาที่นี่น่าจะรอบสามหรือสี่แล้วเนี่ย
ครับ
สะอาด กลิ่นมันคลีนแล้วผมไม่จาม
ครับ
อย่าลืมนะครับ CHANAVEE เป็นภูมิแพ้ขั้นรุนแรงเจอคือโพรงจมูกผมจะบางมากอะไรนิดนึงผมจะจามแล้ว แต่ที่นี่ผมกลับรู้สึกว่ามันคลีนและมันหอม หอมจากเมล็ดกาแฟอะไรหลายๆอย่างด้วย
อืม ครับผมครับ
เจ๋งจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นโรคภูมิแพ้เหมือนผมอ่ะ มาใช้บริการที่นี่ได้เลย เดี๋ยวผมขอสอบถามรายละเอียดหน่อยครับว่า Coffee Rew เนี่ยของเราเปิดปิดกี่โมงพี่เจมส์
เอ่อเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าฮะถึงสี่โมงสี่โมงครึ่ง
ได้เลย
ครับผม
ใครไม่มีเงินสดก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code Mobile Banking ได้อีกเช่นกัน
ใช่ครับได้ครับ
Coffee Rew เรามีวันหยุดไหมครับพี่เจมส์
ใช่ เออมีวันหยุดวันอาทิตย์ครับ
ใครจะมาก็ได้นะวันอาทิตย์แต่ร้านเขาปิดเขาบอกแล้วนะวันอาทิตย์คือพักผ่อนบ้างนะปกติน้องริวจะอยู่วันไหนบ้างครับ
ครับ น้องริวจะอยู่วันเสาร์ครับ
อยู่วันเสาร์
ครับ
อ๋อแปลว่าทุกครั้งที่ผมมานี่ก็โชคดีเจอน้องริวพอดี
เจอครับ
แต่วันนี้น้องริวไปทำงาน
<laughs> ไปทำงานแล้วครับ
นะครับ ปกติเนี่ยผมได้ข่าวเฮ้ยที่เนี่ยมีสภากาแฟกันบ่อยมากเลย
มีครับมีจะมีช่วงเจ็ดโมงครึ่ง
อ๋อ
เจ็ดโมงครึ่งถึงประมาณเก้าโมง
อ
ครับผมื
ม
ครับ
ผมถามจริงๆจุดเริ่มต้น Coffee Rew มันมายังไงถึงมาตรงนี้ได้เจมส์
อ๋อจุดเริ่มต้นเอ่อจุดเริ่มต้นก็ต้อง มาจากคุณแม่เลยคุณแม่
พี่อมพร
<laughs> คุณแม่เลยนี่นี่เลย
อ่าใช่ไหม
อ๋อตอนนั้นว่างงาน อยากหาอะไรทำพี่ก็เลยอยากเปิดร้านกาแฟ
อ๋อก็อยากเปิดร้านกาแฟส่วนชื่อนี่ก็เรารู้อยู่แล้วมาจากน้องริว
ฮะ ใช่ฮะใช่ใช่จริงๆเขาเป็นคนชอบทานกาแฟนะเขาเป็นคนชอบทานกาแฟอยู่แล้ว
อ๋อ อืม ผมต้องย้ำแบบนี้ก่อนบางคนนึกถึงภาพกาแฟน่าจะมีแต่ชากาแฟไม่ใช่นะ
ฮะ
พี่อมพรครับที่ CHANAVEE ถืออยู่คือ
ชาอัญชันมะนาว
ชาอัญชันมะนาวหอมห้าสิบห้าบาท
ค่ะ
หอมมาก สุดยอดจริงๆปกติมาที่นี่กินแต่กาแฟครับ
อืม ครับ
พี่เจมส์ครับฝากร้าน Coffee Rew ของเราให้ท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับก็ทางเราเราทางร้านของเรานี้อยู่จะอยู่สะพานเลียบสะพานภูมิพล
ครับ
นะฮะแล้วเราก็จะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงถึงสี่โมงครึ่ง
ครับ
ครับก็เรียนเชิญลูกค้าเนอะ
ครับ
เรียนเชิญลูกค้าที่แวะผ่านมาแถวนี้หรือว่าทำงานแถวนี้ก็แวะมาอุดหนุนกันมาชิมกาแฟ เอ่อที่อร่อยกลมกล่อมแล้วก็น้ำของเราเอ่อเป็นน้ำกรองที่ค่อนข้าง เป็นน้ำกรองที่สะอาด
อืม
เพราะเราใช้น้ำกรองของ
อุ้ย เป็น
อืม
คือผมอยากจะบอกชื่อยี่ห้อพูดไปอ๋อแต่เครื่องเนี่ยแพง
ครับ ครับอืม
เราใช้จากเครื่องนี้ใช่ไหมครับพี่เจม
ใช่ครับนี่ฮะเราจะให้ใจเครื่องนี้
อ๋อนั่นไง
ฮะ
ออ่างเครื่องกรองน้ำออ่าง
ฮะ
อว
ครับ
ไม่ใช่อำนวยวิทย์นะเอาเป็นว่าเครื่องกรองน้ำอวเพราะฉะนั้นสะอาด
ครับ ครับ
ไม่ได้ไม่ได้สะอาดเฉพาะอากาศและ
ครับ
สะอาดยันน้ำ
น้ำน้ำสะอาดจริงครับ
อ่ะในกรณีขี้เกียจออกจากบ้านฝนตกแดดออกเราสามารถสั่งผ่านแอปอะไรได้บ้างพี่เจมส์
ก็จะมี ไลน์ แมน กับ Shopee ครับ
อืม
มี ไลน์ แมน กับ Shopee
อย่าลืมนะครับเครื่องดื่มขนมขบเคี้ยวอร่อยอร่อยมีแค่นี้หรือเปล่า พอเต้ย ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระโคตรอร่อยเดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วเพราะฉะนั้นของคาวของหวานเครื่องดื่มที่นี่พร้อมสรรพแล้วนั่นเอง
ครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เจียมขอบคุณพี่อมพรขอบคุณนะครับบาริต้าขอบคุณพ่อเต้ยด้วยนี่อยู่นี่อยู่นี่
ครับ พอเต้ย
ขอบคุณด้วยครับผม
<laughs> พอเต้ยครับ
ที่ วันนี้ที่อนุญาตให้เรามาสอบเออมาทำรายการที่นี่นะครับ
ครับ
บอกตรงวันนี้คือมาส่วนตัว
อืม
ผมอยากจะ present เรื่องความสะอาดของร้านจริงๆนะครับมาสัมผัสดูนะครับแล้วท่านจะรู้สึกว่ามัน
ครับ
clean อย่างที่ CHANAVEE บอกนั่นเองนะครับฝากด้วยนะฮะ
อืม
ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมพี่เจียมและพี่อมพรจบอยู่ที่ร้านอะไรครับ
ครับร้าน Coffee Rew ครับ
เลียบทางด่วนภูมิพลเข้าแยกแปดหกมาแล้วเลี้ยวซ้ายนะฮะท่านจะเจอร้านดีๆสะอาดๆแบบนี้นั่นเองนะฮะมีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอร้านที่มันสดชื่นสดชื่นเครื่องดื่มอร่อยๆดีๆแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ ครับ แป๊บหนึ่งครับยังไม่จบ ขนมก็เพียบเลย คือปกติผมเจอร้านอย่างเงี้ยน่าจะฝุ่นเยอะแต่ทำไมผมกลับมันสะอาดอะ
ครับ ครับ
ไม่จาม อ๋อนี่คนมาเลยอ้าว เฮียมาดิเฮีย เข้ามาได้เฮียเข้ามาเลยเข้ามาเลยเฮีย
อ่าเสียบอยเสียบอย
เฮียบอยเข้ามาได้เลยครับเข้ามาได้เลย
อ่า